สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
5 เช้าเล่าเรื่องครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่ฝ้ายนะฮะสวัสดีพี่ฝ้ายด้วยครับ
อย่าเรียกว่าพี่ฝ้ายค่ะ
ครับ ต้องเรียกอะไรฮะคุณครูฝ้ายสวัสดีคุณครูฝ้ายฮะ
คุณครูพี่ฝ้ายกับคุณครูน้องยศ
ครับผม
แต่ถ้าเราสองคนจะเป็นคุณครู การที่พี่ติดดอกไม้ข้างหัวเนี่ย มันก็
มันน่าจะน้อยเกินไปผมว่าเอาอันนี้ไปติดอีกอันหนึ่งไป
ไม่เท่าไหร่ แต่ <laughs> พี่ไม่ได้หมายถึงคาดผมแต่พี่หมายถึงยศเนี่ย
พอไหมฮะ อ๋อ ครับ
ถ้าน้องยศเป็นคุณครู แล้วใส่คาดผม แดงขนาดนี้ไป
แบบนี้ คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าพักนี้หรือว่าในช่วงนี้เรามักจะเห็นคุณครูเนี่ยเขามีวิธีการสอนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ มันต้องดึงดูดใช่ไหม
ใช่ต้องดึงดูดนักเรียนไงทำให้นักเรียนเนี่ยหันมาสนใจเรื่องของการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นวันนี้เราเลยสองคนครับเลยอยากจะโคฟเป็นครูบ้าง
ค่ะ
ว่าเราจะสามารถสอนได้หรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึง
ค่ะ
โจทย์คือเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายเล่านิทานจากสิ่งที่เรามีบนโต๊ะนี้
อ่ะเด็กๆ ฟังคุณครูพี่ฝ้ายนะคะกาลครั้งหนึ่งมานานมาแล้ว มีเจ้าหญิงอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าฝ้าย เธอพบแอปเปิลอยู่สองลูก แต่เธอไม่รู้ว่าลูกไหนมันสุกพอจะกินได้แล้ว เธอจึงนำไม้ขึ้นมา แล้วก็เคาะป๊อกป๊อกป๊อกเอาคุณต่อค่ะ
ครับผมหลังจากที่เคาะเสร็จแล้วรู้ว่าลูกไหนทานได้
ค่ะ
เจ้าหญิงฝ้ายก็เลยหยิบแอปเปิลลูกนั้นขึ้นมาแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็ตายลงในทันทีจบเรื่องแค่นี้ฮะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวตายเลยเหรอ
เอางี้
เอาแค่แบบว่าเป็นเจ้าหญิงนิทรารอเจ้าชายมาจุ่มพิษก็พออย่าเพิ่งให้พี่ตาย
อ๋อ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างน้ำจิ้มเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มพอเอาพอประมาณพอดีกว่า
เออ อ่า โอ้ยใจหายวาบเลยคุณครูใจหายวาบเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปพบกับคุณครูตัวจริงในช่วงที่2แน่นอนเพราะว่าเขาจะมีวิธีการสอนดึงดูดนักเรียนอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงที่2นะส่วนช่วงที่3เองก็มีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่เช่นเดียวกันนะครับส่วนช่วงแรกวันนี้เรามาอัปเดตข่าวกันก่อนนะฮะคือเรื่องแรกเลยเนี่ยอันนี้ต้องติดตามกันดีๆโดยเฉพาะคุณผู้ชายหลายๆคนครับที่เลิกกับแฟนเก่าไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาหลายๆอย่างมันยังไม่จบไงฮะเพราะว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งที่มีการเผยแพร่ออกมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเห็นหญิงสาวรายนึงเนี่ยเขาเดินเข้าไปที่รถจักรยานยนต์คันสีขาวคันนี้เลย
ล้างรถหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่ล้างรถเลยฮะเขาเอาน้ำมันเนี่ยน้ำมันเลยราดบนรถของจักรยานยนต์คันนี้ของแฟนเก่าคนนี้นะหลังจากนั้นไม่เพียงพอเดี๋ยวดูนะฮะเขาทำอะไรต่อหลังจากเอาน้ำมันราดเขาจุดไฟครับนี่จุดไฟอย่างนี้เลยปึ๊บ
อันคือน้ำมันเหรอ โอ้ เฮ้ย พรึบ
ซึ่งไฟเนี่ยเกือบไหม้ตัวเองด้วย
เอ้ยดูสิดูสิเขาวิ่งกระโดดหนีเลยอ่ะเฮ้ยพี่ว่ามันติดกระโปรงเขานะ ติดผ้าถุงเขาหน่อยนะอ๋อ
ครับน่าจะติดไปนิดนึงเพราะเมื่อกี้เหมือนเห็นเปลวไฟนะพอหลังจากที่จุดไฟเรียบร้อยครับเขาก็ขึ้นรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้ที่รออยู่ด้านหน้าแล้วก็หลบหนีไปเลยทันที
ค่ะ โอ้
พอตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดครับแน่นอนว่าภาพนะฮะจับได้อย่างชัดเจนแล้วก็ตำรวจนะฮะมีการเข้าไป จับกุมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่ารถแท็กซี่คันนี้เองเนี่ยน่าจะไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าคือเหมือนแบบผู้โดยสารบอกว่าให้รอตรงนี้แป๊บนึง
ค่ะ ก็คือมารอรับผู้โดยสารปกติอะเนาะ
ใช่พอก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยเขาก็ขึ้นรถโดยสารคันนี้แล้วก็หลบหนีไปเลยทันทีนะแต่อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของแฟนเก่าเพราะว่าเป็นคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านอโศกแถวนี้นั่นเอง
โอ้โห เอาจริงๆคือการเลิกกันน่ะมันนำมาซึ่งความเสียใจอยู่แล้วล่ะไม่คนใดก็คนหนึ่งจะต้องเสียใจแต่ทีนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนตั้งสตินะคะถึงแม้ว่าความรักมันจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้แต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตต่อไป
ครับ อืม ถูกต้องชีวิตต้อง go on
พยายามนึกถึงความรักที่เรามีให้กันความรักที่มันเกิดขึ้นค่ะมันมีสิ่งสวยงามเสมอถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เดินหน้าไปด้วยกันแต่ว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้มันมีความรักมีสิ่งดีๆให้กัน
อืม
ฉะนั้นถ้ามันต้องแยกจากกัน ก็
คุยกันดีๆดีกว่านะคุยกันถึงเหตุผลนะฮะยิ่งในยุคนี้เองนะครับอากาศก็ร้อนพอแล้วนะฮะอย่าหัวร้อนไปมากกว่านี้เลยเพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ทำลงไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ อ่ะพูดถึงความหัวร้อนพาไปดูคลิปนี้ดีกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นปุ๊บหัวร้อนทันที
อืม
มันเป็นคลิปที่มีรถจักรยานยนต์แล้วเอาเด็กอ่ะ ยืนข้างท้ายอ่ะ
ครับ
ปกติคนซ้อนต้องนั่งถูกไหมคะคุณคะ
เออ
ต้องนั่งสิ
นี่คือ
แต่เด็กน้อยไงเด็กน้อย
เขาฝึกกายกรรมอยู่หรือเปล่า
อย่ามาฝึกบนรถจักรยานยนต์และบนท้องถนนขนาดนี้
เออ
คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นนะแบบ ตบอกเลยอกอีแป้นจะแตกหนูลูกทำยังไงทำไมทำขนาดนี้แล้วคนขี่เนี่ย
ครับ
คือเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะเป็นผู้ปกครองน้องใช่ไหมคะไม่กลัวอันตรายจะเกิดขึ้นเลยเหรอคะพอดูดูปุ๊บ
อืม
สีแดงๆนั่นเป็นหมวกธรรมดานะคะไม่ใช่หมวกกันน็อกนะคะ
ครับ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ผู้ขับขี่ก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะคะ คือภาพที่เขาอัดมาได้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเป็นคลิปสั้นๆยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุขึ้น
ครับ
แต่ สักนิดนะ ถ้ามีอะไรมาตัดหน้าแม้แต่นิดเดียว
อืม
รถเสียหลักหักมาหรือเซมานิดเดียวไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่แม้กระทั่งถ้าเป็นสัตว์เล็กๆวิ่งแบบ
ครับ ตัดหน้า
ตัดหน้ารถอะ
คือถ้าพูดตรงๆคือแค่รถขี่มาแบบนี้เกาะไว้แบบนี้ถ้าเกิดรถจักรยานยนต์คันนี้จำเป็นที่จะต้องเบรกแบบกระทันหันขึ้นมาเนี่ยเด็กคนนี้สามารถร่วงลงจากรถมอเตอร์ไซค์ได้ทันทีเลยนะ
คือโอ้โห ค่ะ คือน้องไม่ใช่ล่วงธรรมดานะคะน้องจะแซงหน้าผู้ขับขี่ไปประมาณ200
ครับ
เมตรได้เลยนะคะ
โอ้โห
คือโดยปกติเนี่ยคนขับขี่จักรยานยนต์เวลาเกิดอุบัติเหตุคนซ้อนท้ายมักจะอาการหนักกว่าคนขี่
ใช่
นั่นเป็นเพราะคนขี่เนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์และเขาอะมีการวางแผนในใจแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆว่า
คือเขามีวิธีการจัดการของตัวเองได้ทันที
เขา มีสติชั่วแวบหนึ่งที่เห็นแต่คนท้ายอะเขาไม่เห็น
อืม ครับ
ฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้รู้ตัวว่าเฮ้ยอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เออ
แล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นขนาดเป็นผู้ใหญ่คนซ้อนท้ายยังอาการแบบบาดเจ็บปางตายนะแต่นี่เป็นเด็กน้อยนะคะไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถ้า
อาการหนักเลย ครับ
คุณเจ้าของรถคันนี้คุณผู้ปกครองของน้องดูอยู่อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
อืม ครับ
คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขา ใจหายนะ
ถูกต้องมันไม่ใช่แค่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดแค่รถจักรยานยนต์กับตัวน้องเองคือมันจะส่งผลกระทบไปถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงนั้นอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองฝากไว้ว่าแบบนี้เองมันสามารถที่จะเกิดอันตรายได้ตลอดเวลานะฮะอ่ะเราเปลี่ยนเรื่องของอุบัติเหตุไปดูเรื่องของการสั่งซื้อของออนไลน์กันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หลายคนแน่นอนว่าเคยสั่งซื้อของออนไลน์ทุกคนเนี่ยมักจะเคยสั่งซื้อของออนไลน์บ้างไหมฮะ
โอ้โหมาส่งทุกวันเลยตอนนี้
ครับแล้วเคยได้ของที่ไม่ตรงปกไหม
ยังนะยังนะ
ยังไม่เคยเจอใช่ไหมถือว่าโชคดีมากแต่ไปดูหนุ่มคนนี้ครับเขาสั่งซื้อของทางออนไลน์แต่สิ่งที่เขาได้มาคือจริงๆเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาดูโฆษณาไว้เขาดูมีการดูรีวิวแต่รู้ไหมว่าที่เขาถืออยู่นั่นคืออะไรให้ลองทายเล่นๆ
ค่ะ อะไรอ่ะคือลักษณะเหมือน
คืออะไรฮะลอง
อะไรอ่ะ
เนี่ยปุ่มไม่มีเคี้ยอะไรเลยภาษาจีน
ทายดู
กล่อง
ด้วยแม่งสวยก็
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่สวย
ครับ
เหมือนแอร์จำลองอ่ะเข้าใจไหม
มันคือแอร์มันคือแอร์เนี่ยแหละใช่เขาสั่งซื้อแอร์มาราคาประมาณ
มันคือแอร์เหรอ
1,000 กว่าบาท
แต่เดี๋ยวนะ
เกือบ 2,000
คือมันเป็นของเล่นฮะ
ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเขาสั่งซื้อมาเขาบอกว่าแอร์เลยเขาบอกว่าเป็นแอร์นวัตกรรมใหม่ที่มีการสร้างขึ้นมาเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเลยนะตามที่เขาอ่านมาแบบนี้เลยแต่พอเขาสั่งซื้อของมาเสร็จปุ๊บ
ฮะ ลักษณะเหมือนแอร์ของเล่น
ตัวหนังสือเป็นภาษาจีน
ค่ะ
คู่มือทั้งหมดเป็นภาษาจีนเขาเลยเอางั้นเดี๋ยวลองรีวิวหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างพอลองเปิด
ผลิตจากจีน
ปั๊บ
ป๊าบ
เฮ้ยมันมีลมออกมานะ
เย็นเลยไหม
แต่ลมที่ออกมาเป็นลมร้อน
อ้าวคุณคะสั่งแอร์ได้ใดเหรอคะ
อ่ะทีนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้เขาบอกว่ามันมีอีกหนึ่งปุ่มกดปุ๊บมันจะเย็นอ่ะลองกดดูกดปุ๊บโอ้โหฮีเตอร์ชัดๆพอลองเอาคู่มือครับที่เป็นภาษาจีนเนี่ยไปลอง
ผมตรงกันเลยทีเดียว อ้าวเฮ้ย ค่ะ
search หาใน Google
ค่ะลองแปลหน่อยสิ
ไปลองแปลซะหน่อยซิว่าเป็นไงบ้าง Google แปลออกมาบอกว่าเครื่องนี้คือฮีเตอร์
ว่า เครื่องทำความร้อน
เครื่องทำความร้อนเขาเลยบอกว่า
โอ้แม่เจ้า
โฮ้ยอากาศบ้านเราเนี่ยก็ร้อนมากพอแล้วจะต้องสั่งซื้อฮีเตอร์มาทำไมกันเขาเลยบอกว่าพอหลังจากนี้ฮะมีการเช็คทุกอย่างเรียบร้อยจะเดินทางไปแจ้งความเพราะว่าของที่ได้มาเนี่ยมันไม่ตรงกับปกเลยเพราะถือแบบนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงเข้าข่ายการหลอกลวงได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเอง้
ค่ะ ค่ะ ไม่ตรงปกเนาะ โอ
ใครที่กำลังจะสั่งซื้อของออนไลน์ต้องตรวจเช็คกันให้ดีๆนะครับแม้ว่าจะมีการรีวิวออกมาเยอะแยะก็ตามก็ต้องตรวจสอบด้วยว่ารีวิวนั้นเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เองก็มีการปลอมรีวิวกันด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่บางทีก็ไปจ้างเขารีวิวบางทีก็ไปซื้อเขารีวิวดังนั้นเนี่ยต้องเช็คสักหน่อยแต่เอาจริงๆว่าเวลาซื้อแบบนี้เนี่ยซื้อออนไลน์อ่ะมันต้อง 50-50เนาะ
ครับ ใช่
คือใจคนซื้ออ่ะใจหนึ่งคือแบบหนึ่งเลยโดนหลอกไหมจ่ายเงินไปแล้วแบบจะได้ของไหมกับสองเลยของที่ได้มาจะตรงปกไหมแต่แบบนี้มันเกินไปไหมสั่งแอร์ได้ฮีเตอร์เนี่ย
ใช่
บ้านเราเนี่ยจะเอาไปใช้ตอนไหนอ่ะ
เขาบอกเลยนะว่าแอร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย 12,000 BTU เลยนะ
โอ้โห
แต่ผลสรุปได้ออกมาเป็นฮีเตอร์
เดี๋ยว บ้านเรา12,000 BTU ก็ประมาณขนาดนี้นะ
<laughs> คือจะตัวประมาณนี้ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่เลย
แต่ของเขาได้มาแบบคิดว่าของเล่น
จริงๆตอนแรกอะคิดว่าเป็นเตาปิ้ง
แต่ปิ้งย่างอะเหรอ
บาร์บีคิวคล้าย
ลองไหมลองไหมบอกคุณเจ้าของที่โดนหลอกมาน่ะ
ๆครับ
ถ้าคุณไปแจ้งความแล้วคุณเรียกคืนไม่ได้
ครับ
แปลสภาพฮีตเตอร์เอามาปิ้งหมูปิ้งขายตอนเช้าเรียกทุนคืน
นี่ไงเป็นเครื่องอบลมร้อน อาจจะเป็นแบบนั้นได้
อ่ะ แต่เอาจริงๆก็ไม่อยากให้โดนหลอกนะคะแบบเสียใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้
ครับ
เราจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไงดีในเมื่อทุกวันนี้พอโควิดมาเราก็ช็อปออนไลน์กันเยอะมากขึ้น
ถูกต้องนะฮะก็ฝากกันไว้ด้วยละกันใครที่ช็อปออนไลน์เช็คกันดีๆด้วยครับ
อ่ะ เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะอีกหนึ่งเรื่องเขาชื่อเรื่องว่าซนจนได้เรื่อง
อืม
ไม่ใช่เด็กค่ะไม่ใช่คนค่ะเป็นสัตว์เลี้ยงแต่สัตว์เลี้ยงตัวนี้เขาบอกว่ามูลค่าแพงมากแต่ที่แพงไม่ใช่ตัวของเขานะแต่เป็นสิ่งที่อยู่ในท้องเขาเอาไปดูกันค่ะ เรื่องนี้เนี่ยที่ซนจนได้เรื่องก็คือเจ้านกแก้วตัวนี้ค่ะไม่รู้ว่ามันหิว หรือมันซนหรือยังไง มันกินของแปลกปลอมเข้าไป ไม่ได้กินอาหารเม็ดไม่ได้กินแมลงไม่ได้กินสัตว์ใดๆแต่สิ่งที่กลืนลงไปเห็นภาพวงกลมไหมฮะ
ครับ
มันคือเพชรค่ะ
หืม
21 เม็ด
โอ้โห
4 กะรัตได้ถึงได้บอกไงว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยโอ้โหคุณแพงนะคะ
ครับ
แพงมากเลยเพราะว่าเขามีเพชรอยู่ในท้อง4 กะรัต21 เม็ดต้องเข้าผ่าตัดเป็นการด่วนล่าสุดนี้นะคะหลายคนที่สอบถามเข้ามานกตัวนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
อืม
คุณหมอบอกว่า สัตว์ปีกเนี่ยจำพวกไก่จำพวกนกที่คุณเลี้ยงเอาไว้มันจะชอบของระยิบระยับแวววาว นกแก้วมักจะเล่นแก้วเล่นกระจกแบบนี้
เล่นอะไรที่มันวิบวับ
ถูกต้องไก่ก็เหมือนกันมันที่คนบอกว่าเอ้ยมันชอบไปส่องกระจกเพราะว่ามันชอบอะไรที่มันแวบแวบแวววาว
อืม
ทีนี้เนี่ย มันไปเห็นเจ้าเพชรนี้
ครับ
มันก็จิกจึ๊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 ก แต่มันก็หลุดเข้าท้องไปไง
ก็กินเลยไงนึกว่าเป็นอาหาร
มันก็กลืนลงไปแล้วมันมีอยู่21 เม็ดก็
ครับ
ซัดไปเต็มๆ21 เม็ด ทีนี้คุณหมอบอกว่าเอาอย่างนี้ ให้สังเกตสัตว์เลี้ยงที่บ้านคุณที่เป็นสัตว์ปีกที่ชอบของแวววาวระยิบระยับสังเกตดูหน่อยขั้นแรกเลยนะเขามีอาการเสื่องซึมไหมเขากินน้อยไหมเขาถ่ายผิดปกติไหมและขนของเขามันฟูผิดปกติไหม
ครับผม
ของเดิมขนเขาจะเรียบๆใช่ไหมถ้ามันเริ่มฟูขึ้นมาสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเขาไม่สบาย
อืม ครับ
และคุณต้องดูแลทรัพย์สินของคุณให้ดี
ถูกต้อง
เพราะ ถ้าคุณดูแลไม่ดีมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
คือ คุณหมอบอกว่าไม่น่าจะหิวนะเพราะเจ้าของก็ให้ทานอาหารปกติแต่
อืม
เขาเลี้ยงปล่อยในบ้าน
ครับ
มันคงบินไปแล้วมันก็คงไปเจอแล้วก็จิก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 แล้วก็กลืนลงท้อง
อืม
ต้องผ่าตัดแล้วคุณคิดดูสิ นกมันตัวนิดเดียวนะ
เสียค่าใช้จ่ายด้วยอะ
นกมันตัวนิดเดียวการผ่าเขาอะ
เจ็บอีกต่างหาก
มันเจ็บอาการฟื้นตัวของเขามันต้องใช้เวลา
ครับ
แต่เจ้านกตัวนี้ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครเลี้ยงอะไรไว้ก็ดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีนะคะ
อืม ใช่แล้วฮะทีนี้เราเปลี่ยนจากนกครับไปดูเรื่องของงูกันบ้างมีหนุ่ม
ค่ะ คุณเลี้ยงเหรอคะ
ไม่ได้เลี้ยงเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีหนุ่มคนหนึ่งครับเขาเลี้ยงไม่ใช่งูธรรมดาด้วยเป็นงูเหลือมตัวเบ้อเริ่มเลย
อืม
ตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันก่อนว่าเป็นตัวใหญ่ขนาดไหนฮะเขาบอกว่างูเหลือมที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยเขาเลี้ยงมาประมาณ10 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
จากตัวเล็กๆเลยตัวเล็กๆออกจากไข่เลยแต่เดี๋ยวฮะ
สัตว์เลี้ยงของพี่
อันนี้ยังไม่ได้เป่าเลยเผื่องูจะออกมา
เอา ไม่ใช่แขก
ไม่ใช่ไหม
คุณเล่าไปคุณเล่าไปดิฉันมีภาพประกอบ
ครับ คืองูตัวนี้เป็นงูเหลือมครับที่เลี้ยงมากว่า10 ปีตัวใหญ่มากนะตอนนี้เป็นงูเหลือมยักษ์เลยก็ว่าได้
เดี๋ยว
โดยหนุ่มคนนี้เขาบอกว่า จริงๆเนี่ยงูตัวนี้ไม่ได้ทำตัวน่ากลัวอย่างที่เห็นเลยนะไม่ได้ทำตัวน่ากลัวอย่างความเป็นงูเลย
นี่เขาเลี้ยงเหรอ แต่เราเห็นเราก็กลัวแล้วนะ
ถูกแถมหนุ่มญี่ปุ่นคนนี้เขาบอกว่างูที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ย
ค่ะ
เชื่องนะไม่ใช่เชื่องธรรมดาแถมขี้อ้อนอีกต่างหาก
เหรอ รู้ได้ไงอ่ะ
นั่งอยู่เนี่ยชอบเลื้อยเอาหน้ามาเกยแขน
เดี๋ยวเขาเอาหน้าเกยแขนน่ะ
ครับ
เพื่อที่จะบอกว่าฉันจะงับเธอแล้วนะหรือเปล่า
ไม่ไงเขาบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเขาบอกว่ามันเป็นความขี้อ้อนของงูตัวนี้
เหรอ อ๋อตายละ
เลื้อยมาทับแขนบ้างเอาหน้ามาซุกแขนบ้างเอาลำตัวเนี่ยมาซุกอยู่ข้างๆตัวของเจ้าของบ้าง
ค่ะ เอานี่ถ้าเห็นแต่ภาพนะพอเอาซุกแบบนี้เนี่ยเขากำลังหิวหรือเปล่าหิวแขนหรือพอเอาลำตัวมาข้างๆฉันจะรัดเธอแล้วนะอย่างนี้หรือเปล่า
อัน ครับ คือจริงๆครับ คือหลายคนเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามันเคยมีเคสที่ว่าเขาเลี้ยงงูเป็นงูเหลือมแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เลี้ยงมากินนอนด้วยกันตลอดเวลาเลยนอนอยู่บนเตียงด้วยมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเจ้างูตัวนี้คือเหมือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาโอบรัดเขาแต่ไม่ได้รัดเขาเพื่อที่จะทำร้ายหรือว่ากินนะ
อ่า กอดกอดกันเงี้ยเหรอ
กอดเขาเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือน มีอะไรหรือเปล่าเขาก็ลงโพสต์ลงปกติพอโพสต์ลงไปปุ๊บหลายคนเนี่ยออกมาบอกว่าการที่งูเริ่มมารัดตัวแบบนี้มันหมายความว่างูเนี่ยกำลังวัดขนาดของตัวเราอยู่หรือเปล่าการที่พอวัดตัวขนาดเราของเราเข้าไปปุ๊บเขาจะสามารถประมาณการได้ว่า
เขาเห็นเราเป็นเหยื่อเหรอ
เขาจะต้องขยายตัวเท่าไหร่ในการที่จะ กินเราเข้าไปทั้งตัวได้
โอ
อันนี้คือ้เป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะครับข้อเท็จจริงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเองใครรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูดีอันนี้ฝากมาบอกกันหน่อยว่า
ย ค่ะ อ่า
จริงๆแล้วพฤติกรรมของงูเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างแน่นอนว่าหลายคนเองอาจจะไม่กล้าเลี้ยงคือเจอเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยกล้าจับเลยดีกว่า
ไม่กล้าจริง เห็นแล้วขนลุกอะแต่ว่าพ่อหนุ่มรายนี้เขาบอกว่าโอ้โหขี้อ้อนเหมือนน้องหมาน้องแมวซะอย่างนั้น
ครับผม อย่างที่บอกเนี่ยคือจะเลี้ยงอะไรก็ตามศึกษากันดีๆก่อนนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายก็ได้แม้ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่บอกว่าเราเชื่องเองก็ตามนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวคุณครูพี่ฝ้ายนะคะจะขออนุญาตไปบ้วนปากนิดนึงเพราะว่าช่วงหน้าต้องเข้าคาบเรียนของไปสอนนักเรียนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนักเรียนจะแบบอุ๊ยไม่กล้าเข้ามาคุยไม่กล้าเข้ามาเล่นกับคุณครูพี่ฝ้ายนะคะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะไปบ้วนปากกันคุณครูพี่ยศเอาไปมาด้วยไหมคะ
จะมีกลิ่น ได้เลยครับ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส แต่ดีกับร่างกายด้วย เลยต้องดูกันให้ละเอียด เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ สะอาดใสแบบ Smart Micro Filter เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำว่านหางจระเข้ 99.5%ตราปาวองเต้ นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เด็กๆต้องเรียนออนไลน์ค่ะเด็กเรียนออนไลน์ว่ายากแล้วแต่คุณครูที่ต้องสอนผ่านออนไลน์ยากกว่า
อืม
นอกจากจะต้องเตรียมเนื้อหาในการเรียนการสอนแล้วพูดผ่านออนไลน์อ่ะมันไม่สามารถไปถึงตัวเด็กเอาจริงเรียนในห้องเรียนนะ
ใช่ครับ ยังคุม
เคยแอบคุยกับเพื่อนไหม
คุยประจำฮะ
เคยแอบหลับไหม
ประจำครับ
แล้วอยู่บ้านสิ่งยั่วสิ่งเร้ามันเยอะเด็กจะจดจ้องหน้าจอได้อย่างไรเป็นเวลานานคุณครูสมัยนี้เขาก็เลยมีวิธีเรียกความสนใจจากเด็กๆแต่จะใช้วิธีไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูสิริชัยทับขวา สอนในรายวิชาสังคมศึกษา โรงเรียนโคกกอบวิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามครับ ของผมก็คือว่าผมดูจากนักเรียนที่เรียนในห้องเรียนออนไลน์ของผม ก็คือความสนใจของนักเรียนที่เรียนห้องเรียนออนไลน์ ผมแต่งตัวปกติเด็กนักเรียนเข้าครับ ช่วงแรกๆเข้า ท้ายชั่วโมงกลางชั่วโมงจะไม่เหลือ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่จะมาดึงดูดความสนใจของนักเรียน ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่มันจะดึงดูดในห้องเรียนออนไลน์ได้ นอกเหนือจากเนื้อหาก็คือครูผู้สอน ดังนั้นผมก็เลยอยากจะทำให้คุณครูผู้สอนเนี่ยเป็น center หรือเป็นศูนย์กลางของนักเรียนทั้งหมดทำอย่างไรก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยสนใจตัวครูให้มาก ถ้านักเรียนสนใจในตัวครูผู้สอนแล้ว เนื้อหาไม่ต้องพูดถึงครับ ก็คือนักเรียนก็จะได้รับเนื้อหาเต็มๆ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย ทำยังไง ถึงจะมาดึงดูดความสนใจนักเรียนได้มากที่สุด คนไทยเป็นคนชอบตลกครับ ผมก็เลยคิดว่าแต่งแฟนซีดีกว่า มันจะได้แปลกแหวกแนวไปครับ ก็คือเราเอาความสอดคล้องกับเนื้อหา ในตัวชี้วัดในรายวิชามาเป็นเกณฑ์ แล้วพล็อตเรื่องออกมาแล้วเราก็มากำหนดธีมครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับผมแต่งตัวเป็นคุณปู่ คุณปู่ทำไมผมถึงแต่งเป็นคุณปู่เพราะว่าวันนี้ผมสอนในเนื้อหาของความสัมพันธ์ ของพระพุทธศาสนากับสังคมไทย สังคมไทยกับพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันผู้เฒ่าผู้แก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพาลูกพาหลานเข้าวัดผมก็เลยสมมุติตัวเองเนี่ยเป็นคุณปู่พาหลานๆเข้าวัดครับก็เป็นความสอดคล้องอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็สำหรับธีมที่โซเชียลเป็นข่าวแล้วครับก็ศาลพระภูมิใช่ไหมครับก็ผมสอนเรื่องพิธีกรรมกับความเชื่อนอกเหนือธรรมชาติ มันก็เลยว่า พิธีกรรมอะไรบ้างที่มันเกี่ยวความเชื่ออะไรบ้างที่เกี่ยวความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องศาลพระภูมิความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจประมาณนี้ครับแต่ละอันมันก็จะสอดคล้องไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องครับ ไอเดียผมก็คิดเองครับออกมาแต่ละอันคิดเองแล้วก็สำหรับการแต่งตัวเครื่องแต่งกายยืมครับบางอย่างก็ยืมบางอย่างก็หาจากเพื่อนครูจากน้องๆจากพี่ๆในโรงเรียนนะครับช่วยๆกันผมก็จะถามว่ามีอันนั้นไหมมีอันนี้ไหมแล้วก็ขอยืมมาบางอันนะครับแล้วก็การแต่งกายแต่งตัว บางอันเราก็ต้องให้คุณครูเพื่อนๆช่วยกันแต่งด้วยครับ ก็แต่งมา1ปีการศึกษาแล้วครับ ถ้านับได้ตอนนี้ก็จะประมาณเกือบ40กว่าชุด40กว่าธีมแล้วครับที่นับได้นะครับ ผมก็จะเอาความสอดคล้องกับเนื้อหาแล้วก็เอาความสอดคล้องกับสถานการณ์จริงหรือว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในขณะนั้นน่ะที่ทุกคนให้ความสนใจหรือว่าที่ทุกคนกำลังสัมผัสอยู่กำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะครับแต่ว่าผมก็จะไม่หนีจากเนื้อหาที่สอนครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็คือในบางธีมเนี่ยเด็กก็จะมาขอเพิ่มเติมว่าทำไมไม่มีธีมนี้บ้างครับครูทำไมไม่เอาธีมนี้มาแต่งบ้างอีกครับครูอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเด็กให้การตอบรับดีนะครับ อยากจะฝากนะครับสำหรับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่กำลังจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้คุณครูก็แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากให้ลูกๆนะครับลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับมีความสุขกับการเรียนออนไลน์พยายามคิดว่าการเรียนออนไลน์ก็คือการดูซีรีส์การเรียนออนไลน์ก็คือการดูละครนะครับนักเรียนก็เข้าไปมีส่วนร่วมในละครเรื่องนั้นในซีรีส์นั้นๆนักเรียนก็จะมีความสุขเองนะครับในการเรียนการสอนผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนก็จะออกมาเยี่ยมเลยครับ
นี
นี่เป็นไง่ล่ะ ปรบมือให้จริง
คุณครูสิริชัยคุณครูขาต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเอาจริงๆนะเมื่อกี้นั่งดูของน้องยศแล้วก็แบบเฮ้ยคุณครูศาลพระภูมิคุณครูเก๋ไก่สไลเดอร์แถมทำมาจากลอตเตอรี่
ๆครับ อืม ใช่ลอตเตอรี่
พวงมาลัยก็แห้งๆเอาคุณครูจริงๆนะ
คือจริงๆต้องบอกเลยว่าความ create เนี่ยความ
หนึ่ง สอนเก่ง
create สุดยอดมาก
อ่ะสอง create เก่งสามคุณครูขาคุณครูต้องประกอบสิ่งของต่างๆเก่งคุณครูต้องมีความเชื่อมโยงในหัวข้อที่คุณครูต้องเอาไปสอนวันนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องฮะ
และที่สำคัญคุณครูแต่งหน้าเก่งมากค่ะ
ใช่ คือทุกคนเนี่ยแต่งแน่นมาก เพื่อให้เข้ากับการเรียนการสอนไง
ใช่
ให้เข้ากับ character ที่กำลังจะถ่ายทอดบทเรียนนั่นเอง นี่คือ skill ของครูในยุคนี้ที่ทุกคนต้องสามารถทำได้นะ
แต่อยากเห็นวันที่ 26 มิถุนายนนี้
ครับ
คุณคือวันอะไรรู้ไหมฮะ
คุณครูศิริชัยเนี่ยฮะจะแต่งตัวยังไง
มันเป็นวันสุนทรภู่ใช่ไหมแล้วมันก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติด
ใช่ครับ อืม
คุณครูอาจจะ mix เอา2วันสำคัญมารวมกัน
เป็นผีเสื้อสมุทรไหมแล้วมือ
แล้วก็ถือ
ถือสลิงอยู่ ถือเข็มฉีดยา อะไรแบบนี้
หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวรอดู
ครับ
แล้วอยากรู้ว่านักเรียนของคุณครูอะค่ะเวลาเห็นครูแต่งแบบนี้หนึ่งสนุกสนานล่ะได้ความรู้จดจ่อกับ
ครับ
จอที่คุณครูสอนแต่อยากรู้ว่าน้องๆมีการแต่งแบบแข่งกับครูบ้างไหมคะ
เออ รู้ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวรรณคดีไทย จะแบบว่านักเรียนจะลุกขึ้นมาแต่งตัวตามครูด้วยหรือเปล่า อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นพี่เรียนกับครูศิริชัยจะสบายเฉียงเข้าคลาสเลยอะ
เออจะลองกันบ้างเพื่อความสนุกสนานของการเรียนการสอนด้วยนะ
ใช่
มาสวัสดีคุณผู้ชมกันหน่อยฮะที่ทักทายกันเข้ามาผ่านทาง Facebook Live นะครับ
ทักนิดๆ หน่อยๆแล้วกันเนาะ
คุณณัฐวุฒินะฮะบอกว่าสวัสดีวันอังคารเบิกบานใจครับ สวัสดีด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะมีคุณอีฟอันดาทักทายเข้ามาด้วยนะฮะชื่นชมคุณครูศิริชัยบอกว่าสุดยอดมาก
ครับ แล้วก็อีกหลากหลายท่านเลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทักทายกันนะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
เราไปดูคลิปสีสันที่เกิดขึ้นเวลาแก้เขินควรจะทำยังไงติดตามช่วงหน้าครับ
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าเวลาเราทำอะไรที่มันผิดพลาดเขินอาย
ค่ะ
หลายคนจะมีวิธีการในการแก้เขินที่มันหลากหลายวิธีอย่างพี่ฝ้ายเคยทำอะไรเขินๆหรือว่าทำอะไรที่เราลืมตัวแล้วแก้เขินด้วยวิธีไหน
ค่ะ คือเอาจริงๆเคยเดินไปอ่ะบอกตัวเองว่าอย่าล้มนะอย่าล้มนะคนเยอะเพราะใส่ส้นสูง
ครับ เป็นไงฮะ
ล้มเลย
ล้มเลยทันที
คือส้นน่ะใส่ทุกวันไม่ล้มพอเดินไปแล้วแบบมันพลิกอ่ะ
แล้วพอตอนล้มนี่ทำยังไง
คือส้นมันพลิกนี้ใช่ไหมเราก็ทำเป็นแบบ
ครับ เหมือนย่อเต้นแทน
เดี๋ยวเราต้องมาเข้ารายการน้องสอบก็
อ๋อซ้อมนิดนึงซ้อมสเต็ปหน่อยอันนี้
พูดไปอย่างนั้นแต่จริงๆนะหน้าเหน็บกินเลยนะตอนนั้นน่ะ <laughs> อายอ่ะ
นี่แก้เขินไป <laughs> หน้านี่คือแบบชาไปหมดแล้ว
อ๋อ
อ่ะไปดูหนุ่มคนนี้ดีกว่าฮะเขาเป็นนักเต้นครับเวลาตอนที่เขาเต้นเนี่ยเต้นธรรมดาไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นแต่ไปดูจังหวะที่เขาล้มดีกว่าว่าเขาจะมีวิธีการแก้เฉพาะหน้ายังไงฮะนี่
ค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้คือล้มใช่ไหม
อันนี้คือล้มเดี๋ยวขอทีมงานกลับไปที่เริ่มต้นคลิปใหม่อีกทีหนึ่งจะได้เห็นจังหวะที่เขาล้มลงทันทีเลยว่าเขาทำแบบไหนบ้างนะฮะอันนี้คือหลังจากที่เขาล้มไปแล้วเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ คืออันนี้มันเป็นเหมือนงานคอนเสิร์ตไงงานที่เขามีการเต้นกันนี่
ค่ะ เฮ้ย นี่ไงเขาเหมือนเตะขาไปข้างหน้าเราแบบ
เขาเต้นแล้วเขาล้ม ครับพอจังหวะที่เขาล้มเนี่ยเขาทำท่านี้นี่คือการเต้นของเขาแต่ว่าหลายคนครับที่อยู่หน้าเวทีรวมถึงทีมงานที่อยู่บนเวทีคิดว่าเขาชัก
มันวืดใช่ไหม ใช่เอาจริง
คิดว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าล้มแบบนี้เขาก็เลยจะเข้ามาดูแต่พอจังหวะที่ทุกคนกำลังจะเข้ามาดูครับ เขาก็ลุกขึ้นมาเต้นต่อ
เออ
อันนี้คือวิธีการแก้เขินของเขานั่นเองลองเอาไปใช้ดู
เอาเนียนเนียนโอ้ย
ลองเอาไปใช้ดูเผื่อจะได้
น่าจะเจ็บนะ
ครับ
เชิงกรานพี่น่าจะหักอะถ้าล้มขนาดนี้ แต่เอาจริงนะตอนที่พี่บอกว่าพี่ล้มจากส้นสูงนะข้อเท้าปวดมากเลยแต่พี่ก็ต้องทำแบบเข้มแข็งอะก็ต้องเข้มแข็ง
ก็ต้องฝืนต่อไปก็ต้องฝืนต่อไปเหมือนอย่างเช่นหนุ่มคนนี้ไงฮะที่เขาต้องฝืนเต้นต่อไปถึงแม้ว่าจะเจ็บแล้วก็อายก็ตาม
ข้างล่างเขาก็อึ้งๆหน่อยนะ
ครับ
ข้างล่างแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเรียกรถพยาบาลไหม1669ต้องมาแล้วล่ะ สักพักลุกขึ้นมาเต้นต่ออ้าว
นี่เต้นแบบท่าแบบโอ้น่าจะเจ็บอยู่ด้วยเหมือนกันน่าจะเจ็บหนักอยู่นะ
สะโพกอาจจะเคล็ดไป ของยศเนี่ย เต้นแล้วพลาดล้มแล้วทำเนียนใช่ไหม
ครับ
คือคนข้างล่างอาจจะไม่รู้แต่เจ้าตัวที่ล้มเนี่ยรู้แน่นอนแต่คลิปที่พี่จะเอามาให้ดู อันนี้เขาเรียกว่าไม่รู้เรื่องคลิปนี้ชื่อเรื่องคือไม่รู้เรื่องอะไรจะไม่รู้เรื่องล่ะไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้ที่บอกว่าไม่รู้เรื่องคุณเห็นไหมคะ คุณพ่อกับคุณลูกเมื่อแม่ปล่อยพ่อไว้กับลูกค่ะกำลังเล่นนั่งเลือกปลากันอยู่ของเล่นอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วไอ้ตัวเล็กเสื้อขาวนี่
ครับ
มันมีโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างๆก็เอามือโทรศัพท์มือถือไปหย่อนที่ตู้ปลาจ้า
อุ้ย โอ้โห
ตุบลงไปแต่พ่อ กับพี่ชายเป็นยังไงคะไม่รู้เรื่องไงคือไม่รู้เรื่องคือตามชื่อเรื่องเลยคือไม่รู้เรื่องทุกคนที่ดูคลิปนี้คุณพ่อคุณพ่อ
ไม่ มันหย่อนลงไปแล้วนะเนี่ย
คุณพ่อนี่คว้าคว้าคว้ามับ
คือเอาจริงๆเมื่อกี้หยิบต่อหน้าต่อตาเลยนะ
มับ แล้วก็มับคิ้วให้อาหารปลาเหรอหรือยังไงลูก
จ้อมลงไปเลย
เสร็จแล้วจ้อมไปคุณพ่อก็ยังไม่รู้เรื่องไอ้ตัวเล็กเสื้อขาวก็กลับไปหาพ่อเหมือนเดิม
ครับ
ชื่อเรื่องนี้ก็เลยชื่อว่าไม่รู้เรื่องเพราะว่าคุณพ่อไม่รู้เรื่อง
นี่
ไม่รู้เรื่องแม้กระทั่งโทรศัพท์ลงไปอยู่ในก้นบ่อปลาแล้วไอ้ตัวเล็กก็ไม่รู้เรื่องว่า
ครับ
เอ้าโทรศัพท์พ่อจะพังจ้าไอพี่ชายเสื้อสีน้ำเงินก็ไม่รู้เรื่องจ้าเลือกปลาอยู่กับพ่อจ้า
ไม่รู้เรื่องเลย ตามชื่อเรื่องเลยไม่รู้เรื่อง
ตามชื่อเรื่องทุกคนเข้ามาคอมเมนต์พ่อคุณพ่อสนใจหน่อยค่ะคุณพ่อคะอย่างงี้พยายามจะลุ้นว่าพ่อหันมาสักทีเดี๋ยวโทรศัพท์ก็ได้เจ๊งกันพอดีอย่างเงี้ย
ครับ เออ นะแต่สรุปสุดท้ายโทรศัพท์เครื่องนี้ชะตาเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็เป็นเครื่องประดับตกแต่งตู้ปลาไป
ครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่คนอยากรู้คือถ้าคุณแม่กลับมาถึงบ้านแล้วมารู้เหตุการณ์นี้มาบอกคุณพ่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ จะเป็นยังไงต่อไป
นั่นสิ เดี๋ยวจะไปหาบทสรุปของคลิปนี้มานะ
ครับ
โอ้โหดูสิดูสิ
เออ อ่ะนี่คือคลิปที่เรานำมาฝากกันนะเป็นสีสันนะครับส่วนพรุ่งนี้เองใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเซิร์ฟ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้เขาฮิตนะ
เดี๋ยววันที่ 1 กรกฎาคมนี้ไงเปิดภูเก็ตแล้วภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สามารถไปเล่นเซิร์ฟกันได้ใครที่สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าโกตุกนะฮะเขาจะมาสอนวิธีการเล่นเซิร์ฟสดๆในรายการเลย
ค่ะ โอ้โห
ว่าวิธีการเล่นแล้วมันเล่นยากง่ายแค่ไหนการติดตามได้พรุ่งนี้นั่นเองนะส่วนวันนี้ครับรายการ5เช้าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วครับเราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ